ข้อควรระวัง มุมวางแนวคาน ถ้าเราวางต่ำเกิน มันจะกลิ้ง แล้วก็ อันนี้ผิดพลาดของจริง เราไม่ได้ฝึกนาน วางระยะห่างแขนจากขอบ ติดไปหน่อย ผลคือนิ้วก้อยครูดคราด เศร้า อ่า อันนี้เราหาระยะคูดแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งน้ำหนักลงไป ดูแนววางไม้ อ่า ปรับระบบประสาทอยู่ หาตำแหน่งจัดสมดุล มันจะลงได้แค่นี้ ถ้าเกินแนวนี้ปื๊ดรื่น เอาใหม่ย้อนไปเล่นที่พื้นฐาน ถ้าสากมันกระโดดได้ ไม้เบสบอลก็กระโดดได้นะ วิดพื้นเสร็จ กระโดด แล้วเราก็จัดสมดุล ทำซ้ำ แล้วก็กระโดด ฝึกที่ต่ำมีแรงเสียดทานก่อน ทุกการระห่ำมีความเสี่ยง